เพื่อนๆ เราจะมาบอกเคล็ดลับแก้ผมหงอกแบบหมดเปลือกไม่มีกักกันจ้า สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมีปัญหาผมหงอกก่อนวัย หงอกแพ้สารเคมี หงอกกรรมพันธุ์ แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย agenity ผลิตภัณฑ์ลดผมหงอก คิดค้นโดยทีมแพทย์และเภสัชกร หยุดปัญหาที่ต้นเหตุด้วยการปกป้องรูขุมขนและกำจัด ROS สะสม ลดและชะลอผมหงอก ที่สำคัญ กระตุ้นการทำงานของสเต็มเซลล์เพื่อสร้างเม็ดสีผมใหม่ ปลอดภัย ไม่แพ้ไร้สารเคมี วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะสระผมด้วย agenity Nourishing Treatment Shampoo พอสระผมเสร็จเช็ดผมให้แห้ง ใช้ agenity Anti Grey Hair Tonic ต่อ เพื่อเคลียร์และช่วยลดตัว ROS ฉีดให้ทั่วหนังศีรษะและนวดคลึงเบาๆ หรือตรงบริเวณที่มีผมขาวค่ะ เพื่อช่วยให้การบำรุงและป้องกัน ROS สาเหตุของผมหงอก ผมก็จะกลับมาเป็นสีเข้มขึ้นภายใน 1 เดือน รีวิวก็ปังออเดอร์ก็รัวๆขนาดนี้ มาจบปัญหาผมหงอกด้วย agenity กันค่ะ กดสั่งซื้อกันได้เลย